สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มารายงานตัวแล้ว แถมพกข่าวแซ่บจี๊ดโดนใจ มากระจายกระจายกันตลอดตลอด เริ่มเลยค่ะ กับประเด็นฮอตเรื่องงานแต่งงานของพี่ชมพู่อารยา ที่ตอนนี้ว่าที่เจ้าสาวคนสวย ก็พร้อมเผยทุกรายละเอียดกับดาวกระจายมาแล้วว่า
พูดเลยนะตอนนี้สื่อสำนักไหนๆก็ให้ความสนใจกับงานวิวาห์แห่งปีของสาวชมพู่อารยากับหนุ่มน็อตวิสรุตสุดๆ ซึ่งเมื่อค่ำที่ผ่านมาสาวชม ได้แจกหนังสือพิมพ์ The Good News รวมภาพความหวานของเจ้าตัวกับหวานใจให้กับสื่อมวลชน ก่อนจะเปิดใจถึงความพร้อมของงานแต่งมาว่า
ความพร้อมชมว่าคงแบบ จนถึงวินาทีสุดท้ายก็คงยังไม่พร้อมอะค่ะ <laughs> ก็แบบรายละเอียดมันเยอะค่ะกว่าที่คิดมากคอนเซปต์ตรงกันก็คือว่าอยากทำออกมาให้ดีที่สุดแหละอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่มีทะเลาะกันอะไรอะไร เป็นหมื่นล้านโอ้โห มันคงไม่ขนาดนั้นนะคะคงเอาเงินไปลงกับเรือนหอไปลงกับเพชรอะไรอย่างเงี้ยดีกว่าไหมถ้าขนาดนั้นนะก็ยอดพิมพ์การ์ดก็ประมาณ1,500 1,600 ใบ
พี่ชมคะเห็นข่าวเขียนแซวว่าเราสั่งตัดชุดเพื่อนเจ้าสาวให้เพื่อนๆเลยเพราะว่ากลัวเพื่อนจะมาแย่งซีนเรา
อ๋อไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกค่ะคือก็จริงๆตอนแรกผมจะแจกผ้าค่ะแต่ว่าก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้าแจกผ้าแล้วมันจะไปคนละทิศคนละทางอะต่อให้เป็นผ้าผืนเดียวกันอะไรเงี้ย
พอสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บสาวชมก็จัดปาร์ตี้สละโสดที่มีก๊วนเพื่อนสนิทมาร่วมงาน แต่ที่พิเศษสุดๆเมื่อสามหนุ่มหล่อเคนธีรเดชเคนภูมิภูมิและอเล็กธีรเดชที่โผล่มาร่วมแสดงความยินดีเล่นเอาเจ้าตัวถึงกับบ่อน้ำตาแตกเลยทีเดียวด้านสาวเอมี่มรกตเพื่อนซีสาวชมก็เตรียมตัวจะสละโสดเหมือนกันในเดือนพฤศจิกายนงานนี้เจ้าตัวก็ไม่ยอมเผยรายละเอียดใดๆ
ขอให้พ้นอาทิตย์หน้าไปก่อนนะคะ ขอให้พ้นงานคุณชมพู่ไปก่อนนะนี่จะลุยงานตัวเองต่อค่ะ ตอนนี้กำลังโฟกัสทุกอย่างอยู่ที่งานชมอยู่ค่ะ
ด้านสาวไอซ์อภิสดาเพื่อนร่วมก๊วนอีกคนก็มีข่าวแว่วมาว่าเตรียมจูงมือหนุ่มแม็กเข้าพิธีวิวาห์เร็วๆนี้เหมือนกัน
ยังอันนี้จากปากเจ้าตัวเองเลยนะคะ ยังไม่มีข่าวดีอะไรทั้งนั้นเลย จริง ๆ เขียนผิดคนหรือเปล่าเพราะว่าน้องมอต่างหากน้องมอที่ปลายปีอะไรเงี้ยไม่ใช่เราค่ะ
เปิดตัวแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองทั้งทีงานนี้หลายคนเลยจับตามองว่าสาวจันจิจะมาแสดงความยินดีกับหนุ่มมาริโอหรือเปล่างานนี้หนุ่มโอบอกเลยว่าน้องไม่มาเพราะติดงานจ้าว่า
อ๋อครับน้องก็มีงานครับเขาทำงานใช่ มีครับมีครับก็ดีใจด้วยอะไรเงี้ยเขาก็มีเล่าให้เขาฟังอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่โอชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่หนุ่มเต้ยพงศกรที่สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์สาขาโฆษณาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพในเช้าวันนี้ต้องบอกว่านอกจากจะมีครอบครัวมาร่วมยินดีแล้วแต่ที่ทำเอาหนุ่มเต้ยยิ้มแก้มปริเมื่อนางเอกในจออย่างสาววาวาก็หอบดอกไม้มาร่วมยินดีด้วยด้านสาวจันจีหวานใจของหนุ่มขาวอมชมพูเอ้ยน้องคนสนิทของหนุ่มมาริโอก็เข้ารับปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์สาขาโฆษณาด้วยเช่นกันบอกเลยว่า5 ปีครึ่งที่มานะบากบั่นจนมีวันนี้สาวจันจิ happy มากๆค่ะ
ภูมิใจค่ะ เพราะเราเรียนอาจจะนานกว่าคนอื่นหน่อย พี่เขาแสดงความยินดีเรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องดอกไม้ยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ฝากแสดงความยินดีด้วยครับก็ขอก็ดีใจด้วยครับ ยังไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ถ่าย lakorn อย่างเดียวเลยครับ
ถูกมองว่าเป็นพระเอกที่กระแสแผ่วไม่เปรี้ยงเหมือนช่วงก่อนสำหรับหนุ่มตีเจมมา ที่พักหลังอาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้าเจอตากันสักเท่าไหร่ ว่าแต่เมามาให้รมเสียแบบนี้หน่อยบ้างไหมอะเจม
ก็ออกนะออกมาตอนช่วงต้นๆนะ <laughs> ไม่ได้เรียกว่า drop หรอกครับแต่เราทำงานหลักของเรามากกว่าแต่คนดูอาจจะ ยังไม่เห็นผมในหน้าทีวีเท่าไหร่
กำลังอาละวาดตามหลอนกันสุดๆไปเลยค่ะสำหรับผีรินและนีที่ก่อนหน้านี้เช็คบิลกับเชิงชายไปแล้ว1รายล่าสุดก็ตามหลอกแก๊งเพื่อนเลวที่เหลืออีก5คนบนรถพูดเลยว่าฉากนี้สารพัดความหลอนครบครับจอมากๆเอ้ย
ฉากนั้นจะเป็นฉากที่พวกเราแน่ใจแล้วว่าผีเรือนนี้เนี่ยจะตามล้างแค้นพวกเรา
คือโผล่มาแบบที่ทุกคนไม่อาจคาดฝันได้เป็นซีนที่น่ากลัวมาก
นอกจากกระแส lakorn นางชฎาจะหลอนว่าจนเรตติ้งดีดีแล้วเหล่านักแสดงของเรื่องนำโดยพระเอกหนุ่มกันกันตถาวรสาวออมและหนุ่มเอกก็ขอมาร่วมทำความดีกับกิจกรรมทำดีต้องบอกต่อกับ lakorn นางชฎาโดยการมอบเงินสมทบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนและอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆชัยพฤกษ์มูลนิธิที่จังหวัดนครนายก
อย่างคอนเซปต์ที่ว่าคือทำดีต้องบอกต่อนะครับนี่เป็นแค่ส่วนเล็กๆของสังคมเท่านั้นเองซึ่งเมื่อกี้พวกเราทั้งหมดได้คุยกันว่าถ้าเราไม่ได้มาทำกิจกรรมนี้ที่ทางช่อง 7 แล้วก็บริษัท ร่วมกันจัดนะครับเราก็คงไม่เคยรู้เลยว่าที่นี่มันมีตัวตนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นการทำดีมันก็คงจะต้องบอกต่อละครับ
โอ้ว้าวได้แชมป์ปุ๊บก็ไม่รอช้าขอเดินสายขอบคุณสื่อมวลชนต่อในทันทีสำหรับแชมป์เดอะสตาร์11 ทั้ง 3 คนมาตั้งหญิงและเกรซที่ได้พุ่งตรงมาที่ดาวกระจายเพื่อขอบคุณแฟนๆที่ช่วยเป็นกำลังใจมาจนถึงนาทีสุดท้ายโดยผู้ชนะสาวมาตั้งก็ได้อัปเดตกับดาวกระจายมาว่าล่าสุดได้เตรียมตัวย้ายเข้ามาเรียนต่อมัธยมปลายที่กรุงเทพแล้วค่ะ
ก็ต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็แบ่งเวลาดีๆ ทั้งเรียนแล้วก็ทำงานค่ะ
และอีกอันนึงก็คือเรื่องทุ่มโหวตอันนี้คือแบบว่าทางบ้าน
อ๋อ บ้านหญิงก็ไม่ได้มีเงินขนาดจะมาทุ่มโหวตนะคะเพราะว่าจริงๆพ่อกับแม่ก็ไม่ได้แบบว่าโหยลงทุนขนาดนั้นเพราะว่าถ้าได้มาเพราะว่าการซื้อก็คงไม่ภูมิใจอะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวเข้มๆในช่วงแรกแต่ถ้ายังไม่จุใจแล้วก็เขาเตรียมไฮไลท์ในช่วงหน้ามาให้แล้วนะ
จริงๆเดี๋ยว เพิ่งคุยกันค่ะ
ทำไมต้องมีอะไรมาตัดหน้าเรา ดูข่าวฮอตยกชุดของมิ้งหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วก็ขยับเข้ามาใกล้ๆเลยเพราะว่าซุปตาคนนี้เขายกมือตอบก่อนใครเลยอะ
เรียกว่ามืออาชีพกันจริงๆ เรื่องรักไม่กระทบเรื่องงานสำหรับสาวโดนัทมนัสนันล่าสุดก็ท้าบทามอดีตคนรักอย่างหนุ่มอนันดาเอเวอริงแฮมมาร่วมเล่นหนังที่ตัวเองเขียนขึ้นก็เพราะว่าบทเหมาะกับบักจ่อยมากๆ
จริงๆเดี๋ยวเพิ่งคุยกันค่ะว่ามีพล็อตหนังอันนึงที่โดนัทเพิ่งเขียนแล้วก็อยากคิดว่าเขาอยากเล่นแน่นอนชัวร์
ส่วนคู่นี้ใบเตยแมนไม่รู้ว่าจะเป็นการควงคู่ออกงานสยบข่าวหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้สาวสั้นเสมอหูใบเตยอาสยามเพิ่งจะโพสต์ข้อความชวนสงสัยคล้ายกับคนอกหักอยู่แมบๆเอ๊ะอะไรยังไงทั้งคู่ช่วยเคลียร์หน่อยดิ
เสียใจมากพี่
มันผิดหวังมากคือเราคิดถึงเขามากแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเขาก็คงน่าจะคิดถึงเรามากๆแบบพอศึกเสร็จก็ก็ควรจะอยากเจอคงจะมีอะไรแบบให้เล่าให้ฟังหรืออะไรอย่างเงี้ยคงจะมีเรื่องคุยกันเยอะ แต่ว่าก็ไปกับเพื่อน <laughs> เฮ้ยเรายังเห็นเขาเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมต้องมีอะไรมาตัดหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอยากเจอแฟนสิอะไรอย่างเงี้ยคนนับวันรออ่ะพี่คือ feel ผู้หญิงอ่ะแต่ก็แบบก็รู้แล้วแหละว่าแบบ เธอกับฉันคงความรักไม่เท่ากันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องหวีดหวานแบบหลุดก็ต้องยกให้คู่รักหลุดโลกดีเจต้นหอมศกุนตลากับหนุ่มแท็กภรัณยูที่ถึงแม้ว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาทั้งคู่จะแยกย้ายไปคนละทิศละทางลุยงานเต็มเหนียวแต่สิ้นเดือนนี้ทั้งคู่เตรียมจัดคิวให้ลงล็อกเป๊ะควงกันไปสวีทที่เจแปนโน่นเลยนะยู
นัดรอบไอไปญี่ปุ่นเนี่ยผมนัดกับพวกพี่ๆไว้อยู่แล้วครับ แล้วก็ ไปดูงานเผื่อว่าเราจะได้ไอเดียมาทำวิลล่านะครับผมแล้วก็เขาว่างเขาก็ตามไป
ทำเอาคุณแม่สุดแนวไอด้าไอระดาถึงกับออกอาการเคืองนิดๆที่จู่ๆมีข่าวว่าลูกสาวสุด love น้องลาลาเบลมีอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนจนต้องพาไปพบจิตแพทย์โอ้แรง
ใช่ค่ะ อันนั้นมั่วมากเลยค่ะเออก็อันนั้นไม่เกี่ยวเลยเลยคือเหมือนประมาณว่าวันนั้นมีคนมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ของเด็กอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่พูดไปว่ามีอะไรก็คือเหมือนก็มีคนแนะนำว่าถ้าเป็นอย่างนี้ให้ไปพบจิตแพทย์แต่จริงๆน้องไม่ได้เป็นอะไรค่ะปกตินะคะ
ว้าวว้าวว้าวน่ารักน่า love ทุกคนเลยอะสำหรับทีมน้องใหม่ AF ภูมิแม็กปูและจักรจันทร์ที่ tag team กันมาเดินสายกระจายข่าวมินิซีรีส์กวนซ่าล่าฝัน ถึงห้องรับแขกดาวกระจาย ที่กำลังจะลงจอให้ได้ชมกันในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ โดยเหล่าตัวแทนนักแสดงก็เผยมาว่าตื่นเต้นฝุดๆ และก็แอบมีกดดันบ้างที่ต้องเปลี่ยนมาแสดงฝีมือในด้านการแสดง ควบคู่กับการร้องเพลงกันเป็นครั้งแรก
ทุกคนเราก็ได้ข่าวกันมาแล้วนะครับว่าเนปาลตอนนี้ก็ได้โดนภัยธรรมชาติแผ่นดินไหวนะครับก็เสียชีวิตหลายรายเหมือนกันนะครับก็อยากที่จะส่งกำลังใจไปให้ก่อนละกันนะครับแล้วก็ถ้าส่วนไหนเราช่วยได้เราก็จะช่วยนะครับ
ใช่ค่ะ จริง ๆ มีช่องทางไหนที่ทุกคนเนี่ยอยากจะช่วยเหลือนะคะ อยากให้ทุกคนได้ให้โอกาสแล้วก็ได้ช่วยเหลือกันนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเรารู้สึกสะเทือนใจแล้วก็ไม่อยากให้เกิดจริง ๆ ค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับกำลังใจด้วยค่ะ
อยากรู้ไหมคะ ว่าดาวดังคนไหนจะไปทำอะไรที่ไหนกับใครอีกบ้างนะ เดี๋ยวช่วงหน้ารู้กันค่ะ
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน แล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไป
รันบอกเลยค่ะว่า ช่วงนี้รักไม่ยุ่ง มุ่งแต่งานล้วนๆ
เพิ่งจะเลิกรากับหนุ่มฮิปฮอปต้องสาวใสไปไม่นาน สาวปรางกันนรันบอกว่ายังไม่คิดจะ return ขอโฟกัสแต่เรื่องงาน แถมตอนนี้ก็รีบเดินหน้าเร่ง make money เพื่อสร้างบ้านให้กับพ่อแม่ก่อน เอ๊ะ ว่าแต่ยังโสดแบบนี้แฟนคลับคู่จิ้นปรางเพชร คงลุ้นที่ in love กันหนักมากเลยใช่ไหม
เออใช่คนแฟนคลับก็ลุ้นใหญ่เลยแต่ความจริงก็รู้จักกับเพชรมานานแล้วค่ะ
จากแรงจิ้นจะมีแบบเปอร์เซ็นต์พัฒนาโอกาส
โอ้โหอันนั้นก็ต้องดูอีกทีเพราะว่าต่างคนต่างทำงานเยอะอะค่ะ
บอกเลยว่าแค่พลาดช่วงนี้ไป ก็ทำให้ใจคอห่อเหี่ยวได้นะ อะไรเล่นขำๆสเก็ตดาว
สเก็ตดาววันนี้ไปดูความแซ่บมวยถูกคู่ของอดีตคู่รักสุดติสต์หนุ่มอนันดากับสาวโดนัทมนัสนันที่ต่างฝากข้อความไปถึงกันและกัน หลังอนันดาแอบแฉว่าเวลาเจอกันสาวโดนัทมักปล่อยโฮเวลาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์
ตอนอยู่ด้วยกันยังแซวกันอยู่เลยแบบ เจอกันมากินข้าวห้ามร้องไห้นะจ๊ะห้ามร้องไห้นะจ๊ะ
ร้องไห้ไหมสุดท้ายไม่ร้อง
อ๋อมีร้องไห้ทุกครั้งฮะ <laughs> มี
โอ๊ย เวลาตัวเองร้องไห้แล้วไม่พูดเวลาตัวเองร้องไห้แล้วไม่พูด
อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับข่าวบันเทิงครบคับจอของมิ้งวันนี้ มิ้งแอบกระซิบบอกนะคะ ว่าวันพรุ่งนี้ดาวกระจายจะมีแจกบัตรคอนเสิร์ตของบอยแบนด์ระดับโลกด้วย ห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าจากแองเจลิสบาเล็กเครื่องประดับจากก้าวอิสระ และวันพรุ่งนี้กลับมาเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ